สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube Ornmaneejan เมื่อ 3 วันที่แล้วเนี่ย ก็ พญาเพชรภัทรนาคราชหรือ สาลีวหารนาคาธิบดีเนี่ย ก็มา เข้าฝัน ท่านมาเข้าฝัน ท่าน บอกกับเอ๋ว่ารูปที่เอ๋เอามาลงอ่ะ มันไม่ใช่รูปของหลวงปู่ดามัน ท่านบอกว่ารูปเนี้ยเป็นรูปของพระดอจี ท่านมรณะไปนานแล้ว ส่วนคนที่วาดเนี่ย วาดรูปออกมาเหมือนหลวงปู่ดามัน ไม่ได้เหมือนพระดอจีเลย พระดอจีเนี่ย เป็นพระเขมร ท่านบอกว่าพระดอจีเนี่ยเป็นพระเขมรที่มรณะไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่มีใคร รู้ว่าหน้าตาจริงๆอ่ะ เป็นยังไง มันก็จะมีแต่ รูปวาด แล้วรูปเนี้ยคนที่เป็นช่างวาดอ่ะ บังเอิญว่า เขาวาดออกมาเหมือนหลวงปู่ดามันมาก มันก็เลยทำให้ เอ๋เนี่ย เข้าใจผิด แต่จริงๆอ่ะคือคนวาดอ่ะจะวาดพระอีกคนนึงอ่ะ แต่รูปที่ออกมาไปเหมือนหลวงปู่ดามัน และเอ๋ก็เข้าใจผิด เพราะว่าเอ๋อ่านภาษาเขมรไม่ออกตอนเอาชื่อ หลวงปู่ดามันนิพนธ์พระนิพนธ์ ไป search อ่ะ มันขึ้นมารูปนี้ แล้วบังเอิญว่ารูปเนี้ยมันเหมือนพระนิพนธ์สำเร็จกิจ นี่ที่ท่านเพชรบอกนะ แล้วก็ ท่านก็ พูดหลายอย่างอ่ะ ท่านก็บอกว่า ท่าน ไปเข้าฝัน ท่านบอกกับเอ๋ว่าท่านน่ะไปเข้าฝันลูกศิษย์หลวงปู่ดามันมา 3-4 คนแล้วล่ะ เข้าฝัน ท่านไปเข้าฝันลูกศิษย์หลวงปู่ดามันน่ะมาเนี่ย 4 คน มีแค่เอ๋คนเดียวอ่ะที่ ยอมทำตามที่ท่านขอ เพราะว่าคนอื่น ไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องนี้ ตัวท่านเพชรน่ะเคยพูดนะว่า เหตุผลที่ท่านเลือกใช้งานเอ๋เนี่ย ท่านก็ตัดสินใจ รอบคอบแล้ว และท่านรู้ด้วยว่าถ้าท่านน่ะไปขอ ความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เรื่องอะ ไปในทิศทางที่เลวร้าย หนักกว่าเดิมไม่ได้ไปในทิศทางที่ดี ท่านบอกว่าการที่ท่านน่ะจะเลือกใช้งานใครอะ ไม่ว่าจะใช้ให้ไปลบ หรือใช้งานเรื่องจิปาถะเนี่ย ท่านน่ะ ใช้สติปัญญาคิด ตัวท่านเพชรน่ะไม่ค่อยสบายใจ ที่มันมีมนุษย์เนี่ยแอบอ้างว่าเป็นท่านลงมาเกิด เป็น10คนทั้งเด็ก และคนแก่ และวัยรุ่น มีเด็กมีคนแก่แล้วก็มีวัยรุ่นอ่ะเป็น10คน แอบอ้างว่าเป็นท่านเพชรชลพัฒน์ ลงมาเกิด ล่าสุดก็มีพระที่ปาจีนน่ะบอกว่า ตอนนี้คนที่วัดว่าเองเขาก็รำคาญน่ะเขาก็วุ่นวายเพราะว่ามันมีพระบวชใหม่ ขึ้นไปเนินเขาตรงกระดูกสันหลังพญานาค แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นเพชรพัฒน์มาเกิดเป็นเด็กวัยรุ่น เป็นพระบวชใหม่อ่ะ แล้วก็เป็นพระที่ ประวัติไม่ดีเคยติดยาเสพติดเคยเสพยาบงยาบ้ามาก่อนด้วย จริงๆเอ๋คุยกับพระ บุรีรัมย์ที่พูดสองภาษาพูดไทยและเขมรได้อะ พระรูปนี้ท่านเคยบอกเอ๋ว่าท่านน่ะเคย เดินทางไปที่เขมรไปจำวัดในเขมรแล้วก็ไปคุยกับพระที่นั่น <coughs> พระรูปนี้นะ ท่านบอกว่า <coughs> ในเขมรเนี่ยมีประวัติตำนาน9นาคาธิบดีที่มาหาหลวงปู่ดามัน มีและ ละเอียดด้วย เพราะประวัติพญาคันตะที่มีการเผยแพร่ในประเทศไทยก็เป็นข้อมูลมาจากคนเขมร ที่พูดไทยได้ ประวัติพญาคันตะมาจากเขมร จึงมีความละเอียดและถูกต้องมาก อาจจะมากที่สุดก็ได้นะ เพราะหลวงปู่ดามันใช้ชีวิตเกินครึ่งชีวิตในเขมรเพราะท่านเป็นคนเขมร ท่านน่ะเป็นคนเขมรนะ ท่านหนีสงครามมาอยู่ประเทศไทยอ่ะดิ้นรนจนได้สัญชาติไทยแล้วก็พอประเทศเขมรสงบพอ หลวงปู่สุขธรรมโชโตอ่ะที่ว่าท่านน่ะพอท่านบรรลุนิติภาวะพอท่านบรรลุนิติภาวะ ท่านก็บวชเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุข หลังจากหลวงปู่สุขมรณภาพท่านก็ย้ายไปอยู่กับหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินน่ะ คือจริงๆตัวท่านเพชรเนี่ยก็ไปหาพระหลายคนนะ ท่านเคยพูดนะว่า เราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมท่านพูดแบบนี้นะ ท่านบอกกับเรานะว่า ท่านน่ะ ไปหามนุษย์ผู้หญิง ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดามันไปขอให้เขาช่วยในเรื่องเนี้ย แล้วทางนั้นน่ะ เขาปฏิเสธไม่เอาด้วย ทีเนี้ยท่านก็เลยบอกว่าสำหรับเรื่อง ที่จะใช้ให้ไปด่ากับชาวบ้านหรือใช้ให้แก้ข่าวเรื่องอัญญลินน่ะ ท่านน่ะตัดสินใจรอบคอบแล้วอะว่า ท่านจะเลือกเราแค่คนเดียว เพราะว่าคนอื่นน่ะพึ่งไม่ได้ พึ่งพาอะไรไม่ได้ ลูกศิษย์หลวงปู่ดามันคนอื่นน่ะที่ท่านไปหาพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย ไว้ใจไม่ได้ พึ่งไม่ได้ ท่านคิดถูกแล้วที่ท่านเลือกไปหาพระมากกว่าฆราวาส ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นนาคเทวะชั้นสูง ไม่ใช่พระโสดาบัน ท่านแบ่งภาคอวตารไม่ได้ แบ่งจิต แบ่งภาคอวตาร จะแบ่งจิตหรือแบ่งภาคอะไรเนี่ยไม่ได้ นี่คือที่ท่านบอก แล้วท่านบอกว่ามันมีคนแอบอ้างเป็นตัวท่านน่ะเยอะ คนที่แอบอ้างเป็นหลวงปู่ดามัน แล้วไปต้มตุ๋นหลอกลวงเงินคนอื่นน่ะ ก็อยู่ที่โคราช มีลูกสอง พระที่เคยคุยกับหลวงปู่ดามันน่ะ เขาบอกกับเอ๋ว่าหลวงปู่ดามันน่ะ ท่านน่ะแก่มากแล้วป่านนี้ก็คงไม่น่าจะอยู่ เพราะว่าตอนที่ท่านมาอยู่ที่วัดว่าเอนท่านก็80กว่าแล้ว แล้วมันมีคนในจังหวัดปราจีนน่ะ เขามาเล่าให้ฟังอ่ะว่ามีคนที่โคราชอ่ะมาไหว้ที่วัดว่าเอน แล้วมาถามเรื่องหลวงปู่ดามัน แล้วก็ถามหลายอย่างเลยอ่ะ แล้วทางคนพื้นที่เขาก็รู้อะแหละ แต่เขาก็ มันเป็นเรื่องของเขาอ่ะ เราเอาเป็นว่า แล้วแต่วาระของกรรมและกัน ก็ให้เวรกรรมมันจัดสรรเองอ่ะ เพราะเราก็ขี้เกียจยุ่งอ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนปลาจีนอ่ะ แล้วเราไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่ดามันอ่ะ แต่ถ้าถามว่าเรารู้จักไหม เราเคยคุยไหม เราเป็นวัยรุ่นที่ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง สนใจเรื่องเร้นลับ และเราชอบดูหนังแขก เราเคยคุยกับหลวงปู่ดามัน และเราก็สนใจเรื่องเร้นลับ เรื่องผี เรื่องอะไรแปลกๆ คือเราไม่ใช่สายยานพญานาค แล้วคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นสายยานพญานาค โอ้ย อยู่มา 20-30 ปีอะ แต่สิ่งที่เขาออกมาพูดน่ะ มันก็เป็นข้อมูลเก๊ และบางคนก็เป็นมิจฉาชีพ บางคนกำลังจะเป็นคดีด้วย ซึ่ง เอาเป็นว่าเรื่องที่เราพูดเนี่ย เราขอพูดในฐานะที่ว่า ท่านน่ะเลือกใช้งานเรา และท่านก็มีเหตุผลน่ะ เราอะ โดนด่าเยอะนะ คือตอนแรกที่ท่านมาคุยกับเราอะ เราก็งงนะ เราก็บอกโอเคโอเค ตกลงตกลง คือท่านน่ะเป็นหนุ่มรูปหล่อ ท่านเป็นหนุ่มรูปงาม ท่านขอให้ช่วยแก้ข่าวให้เรื่องอัญญาลินน่ะมันไม่มี ซึ่งตอนแรกเราจำอะไรไม่ค่อยได้นะ เรามาระลึกชาติได้ช่วงหลังๆอะค่อนข้างเยอะ ช่วงแรกอะเราจำอะไรไม่ได้ เรามาจำได้ช่วงหลัง ช่วงแรกที่ท่านมาคุยกับเราอะ ตอนนั้นอะเราระลึกชาติไม่ได้ เรามาระลึกชาติได้ตอนหลัง แล้วก็ระลึกชาติได้เยอะ เพราะว่าท่านอะแบ่งพลังบางส่วนมาทำให้เราอะ ระลึกชาติได้เยอะ เราเคยถามอะว่าสายยานพญานาคที่มี option เพียบเนี่ย สายยานพญานาคที่ มีความพร้อมอะมากกว่าเราอะเยอะแยะ รวยกว่า รู้จักกับดารา รู้จักกับสื่อมวลชน รู้จักกับพระ ตั้งไม่รู้กี่วัด option เพียบ ทำไมไม่เลือก ไปหาคนนั้น เราอะคุยกับท่านเพชรเราทะเลาะกับท่านเพชรน่ะเยอะนะ ความที่ว่าเราทะเลาะกับท่านเยอะมากอะท่านก็เลยต้องค่อยๆอธิบายให้เราฟังอะว่า คือเราอะเป็นมนุษย์ เราอะ ไม่ฉลาดเท่ากับพญานาคที่อยู่มา 3,000 กว่าปีหรอก ท่านพูดแบบนี้นะ เราอะเป็นแค่มนุษย์ ถึงเราจะอายุเยอะแล้ว แต่ความฉลาดของเราอะไม่มากเท่ากับพญานาคที่อยู่มาเป็นพันๆปีหรอก นี่ที่ท่านพูดนะ <coughs> ท่านบอกว่าท่านน่ะ เคยเกิดเป็นกษัตริย์สาลีวหารมหาราช ในตระกูลศากยวงศ์และท่านก็เป็นกษัตริย์นาคา ท่านบอกว่าการที่ท่านน่ะจะเลือกใช้งานใครอ่ะ ท่านน่ะเป็นคนที่รอบคอบมากในเรื่องนี้ ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการบ้านเมืองและการรบเนี่ยไม่ผิดพลาด เพราะท่านน่ะเป็นคนที่เลือกคนไม่ผิด เราอาจจะคิดว่าทำไมท่านน่ะต้องมาเลือกเรา ทำไมท่านน่ะ ต้องมายุ่งกับเรา ทำไมไม่เลือกคนรวย ไม่เลือกคนที่เป็นสื่อ ทำไมไม่เลือกดาราที่เขาเป็นสายยานพญานาค ตรงนี้เราไม่เข้าใจ ท่านบอกกับเราว่าการที่ท่านจะเลือกใช้งานใครอันดับแรกเลยอ่ะ ท่านจะดูว่าคนคนนั้นเนี่ย รักและเคารพท่านด้วยความจริงใจไหม คนคนนั้นน่ะ ศรัทธาและเคารพในตัวท่านน่ะ อย่างจริงใจไหม ต้องเป็นคนที่แบบรักท่านแบบจริงใจด้วยนะ ไม่ใช่แบบหลอกลวง อย่างที่สองน่ะ ท่านจะเลือกคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ในอดีตชาติอาจจะเคยอยู่บ้านหลังเดียวกัน เป็นญาติพี่น้องกัน เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เป็นเครือญาติกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด มาก่อน อย่างที่สามเนี่ย ท่านจะเลือกคนที่เคย ร่วมทำบุญสะสมบุญบารมีร่วมกันมา อาจจะหลายชาติหรือสักชาติหนึ่ง ต้องเป็นคนที่เคยทำบุญร่วมกับท่านมาก่อนน่ะ อาจจะสักหนึ่งชาติหรือหลายชาติก็ได้ และคนคนนั้นนะ อย่างที่สี่ท่านบอกว่า คนคนนั้นเนี่ยจะต้อง มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มากพอที่จะ สามารถรับพลังงาน หรือรับญาณบารมีของท่านได้ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ท่านน่ะจะมอบให้กับคนน่ะที่ท่านจะเลือกใช้งานเพื่อให้คนคนนั้นน่ะมีญาณบารมี มีสติปัญญาและมีพลังงานมากพอที่จะทำให้ภารกิจ สำเร็จได้ ท่านบอกว่ามีคนน่ะแอบอ้างเป็นร่างทรงเพชรพัฒน์น่ะเยอะและเป็นกระเทย และท่านก็ด่าไอ้นัดไอ้อะไรก็ไม่รู้ ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นบุรุษแท้ และท่านก็เคืองมากที่มีกระเทยเกย์ไปไหว้ขอเป็นพระชายา และท่านก็ด่ามาเป็นชุด ท่านบอกกับเอ๋นะว่าท่านน่ะไม่พอใจที่มีเกย์มีกระเทย มีกระเทยมีเกย์ไปไหว้ขอเป็นเมียท่านน่ะ ท่านโกรธมาก ท่านบอกท่านน่ะเป็นบุรุษแท้ ท่านไม่ลงทรงกระเทยไม่ลงทรงสตรี ถ้าท่านจะลงทรงอะนะ ท่านลงทรงไปนานแล้ว แต่ท่านเลือกที่จะไม่ลงทรงใครเลย ท่านบอกว่าคนที่ ท่านจะเลือกใช้งานเนี่ย จะต้องเคยร่ำเรียนหรือเคยมีอาจารย์ร่วมกับท่านมา หรือเคย ต้องเป็นคนที่แบบมีความรู้พอสมควรน่ะ ที่ท่านน่ะจะสามารถ ใช้งานเขาได้ หรือคล้ายๆกับว่าต้องเป็นคนที่มีสติปัญญามากพออะที่จะคุยหรือเข้าใจ ต้องเป็นคนที่มีสติปัญญามากพอที่จะเข้าใจในแผนของท่านน่ะ 7 คนคนนั้นน่ะจะต้องมีสักชาติหนึ่งอะ ที่เคยอธิษฐานจิต เคยตั้งจิตอธิษฐานน่ะว่า จะกลับมาอยู่กันอีก จะต้องเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาก่อนว่าเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้มาอยู่กันอีก 8 คนคนนั้นน่ะต้องมีบุพเพสันนิวาสร่วมกันมาก่อน หรือมีกรรมบางอย่างร่วมกันมาก่อน มีความรับผิดชอบบางอย่างที่ต้องทำร่วมกัน ข้อ 9 เนี่ยท่านบอกว่าคนที่ท่านจะเลือกใช้งานเนี่ยต้องเป็นคนที่มีศีลธรรม มีคุณงามความดี ไม่ใช่คนจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต ต้องเป็นคนที่มีจิตใจดี 10 ท่านบอกว่าข้อนี้สำคัญมาก ท่านบอกว่าท่านจะเลือกใช้คนที่เหมาะสมกับงานที่ท่านจะให้ทำ ถ้าคนที่ท่านน่ะจะให้ไปทำกับข้าวเนี่ย คนนั้นก็ต้องทำอาหารเป็น ไม่ใช่ว่าท่านน่ะสั่งให้นักรบเนี่ยไปเป็นพ่อครัว ท่านก็จะเลือกคนที่เหมาะสมกับงานที่ท่านมอบหมาย ข้อ 11 เนี่ย ท่านจะเลือกคนที่ว่านอนสอนง่าย คนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังท่านและมีสัจจะวาจา ซึ่งตรงนี้ท่านบอกว่าถ้าเป็นคนที่ไม่มีสัจจะเนี่ย ท่านก็จะไม่อยากยุ่งด้วย ซึ่งข้อนี้สำคัญมาก ซึ่งคนที่มีชื่อเสียง คนที่สังคมรู้จัก พระที่มีชื่อเสียง พระที่มีตัง คนที่สังคมยอมรับว่าดี หรือคนที่สังคมรู้จัก นั่นก็คือสังคมไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ภายนอกอาจจะเป็นพระที่ดี แต่ภายในก็มิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเลือกคนที่เป็นคนที่ดีจริงๆ ข้อ 12 เนี่ย ท่านจะเลือกคนที่ตัวเองชอบ ต้องเป็นคนที่ท่านชอบพอสมควร เพราะถ้าไม่ใช่คนที่ท่านชอบ ท่านก็ไม่อยากจะยุ่งด้วย มันก็เหมือนคุณน่ะไปเที่ยววัดแล้วไปเจอแมวจรจัด ไปเจอสุนัขจรจัด ในวัดก็มีแมวจรจัดเนี่ยเป็น100ตัว10ตัว มันก็ต้องมีสักตัว2ตัวที่ท่านน่ะรักและถูกชะตาอยากจะเอามาเลี้ยง ท่านจะเลือกคนที่ท่านพอใจ ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นนาคเทวะชั้นสูง ไม่สามารถแบ่งจิตจุติได้ และท่านก็บอกว่ารูปหลวงปู่ดามันที่เอ๋เอามาจริงๆเป็นรูปพระดอจี แต่คนวาดน่ะวาดไม่ได้เหมือนพระดอจีเลยวาดเหมือนหลวงปู่ดามันมากกว่า เพราะหลวงปู่ดามันก็หน้าตาแบบนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ